พระธรรมเทศนา หลวงปู่ไม อินทสิริ วัดป่าเขาภูหลวง อำเภอวังน้ำเขียว จังหวัดนครราชสีมา ในส่วนที่เราได้ทำบุญกุศลที่ได้เกิดขึ้นนั้น เราก็เคยได้ยินได้ฟังจากธรรมะ จากพ่อแม่ครูอาจารย์หลายองค์ ทำให้เกิดศรัทธาแกร่งกล้าขึ้น ได้มารักษาศีล ได้มาฝึกจิต ฝึกสมาธิ ให้จิตนั้นเป็นสมาธิ การฝึกจิตให้เป็นสมาธิ ไม่ใช่ว่าฝึกจิตแต่อย่างเดียว ฝึกทั้งกาย ด้วยทั้งกิริยา ทั้งอริยาบถ นั่ง ยืน เดิน แล้วก็อิริยาบถนอน มันฝึกทั้งนั้น ทั้งอิริยาบถทั้งสี่ด้วย เพราะฉะนั้น การเตรียมตัวฝึกในอิริยาบถทั้งสี่ ไม่ว่าเราจะอยู่ในอิริยาบถใด ก็ทำให้จิตประคองความรู้สึก รู้คงให้ถึงเหมือนเดิม ไม่ให้จิตมันกระเพื่อมไปที่ไหน อย่างที่เรานั่งสมาธิไปนานๆ จิตของเราก็สงบนิ่งอยู่ เป็นเวลายาวนาน ทีนี้ก็คิดเปลี่ยนอิริยาบถ จิตของเราก็ประคองความรู้ ค่อยๆขยับตัวขึ้น ตอนจะลุก ถึงแม้เราจะขยับตัวลุก จิตของเราก็จะประคองความรู้อยู่ที่เดิม ประคองเอาไว้ อย่าให้มันเคลื่อนไปที่อื่น เหมือนอยู่ในตม แล้วนิ่งไว้ก่อน สติหนักแน่น แล้วก้าวเท้าเดินจงกรม ก้าวเท้าขวาก่อน เวลาเดินจงกรม ขณะที่เรายังยืนอยู่ ก็เอามือซ้ายแนบไว้ที่ตรงสะดือ แล้วก็เอามือขวาโอบไว้ในท่ายืน เดินจงกรม แล้วก็ก้าวเดินเท้าขวาก่อน แต่บางคนก็กำหนดเอง ก้าวเท้าขวาพุทธ ก้าวเท้าซ้ายโท ถ้าเกิดความชำนาญแล้ว จะก้าวเท้าซ้ายเท้าขวา เราก็กำหนดเอาไว้ที่จุดเดิม นิ่งคือการตั้งสติ เวลาเราปฏิบัติธรรม เวลาเรานั่ง เราก็เอามือซ้ายอยู่ข้างล่าง เอามือขวาอยู่ข้างบน ทับกันไว้ แล้วก็เอาปลายนิ้วโป้ง จดกัน หรือจะห่างกันหน่อยก็ได้ ทำอย่างนี้ ทำให้ได้อย่างนี้ นิ้วมือก็จะตรงปลายนิ้ว ตรงข้อนิ้วก็จะตรงอยู่พอดี นิ่งให้มีสติ คือการเตรียมกายในการภาวนา ขาก็เหมือนกัน ขาขวาทับขาซ้าย ทีนี้ให้รวมจิต ทำให้ตั้งเป็นจิตของสมาธิ ที่ตั้งจิตอย่าให้ละเลย อย่าให้เลยสะดือลงไป ให้เหนือสะดือขึ้นมา ขึ้นมาอยู่ในส่วนบน ทำไมถึงไม่ให้เลยสะดือลงไป เพราะเราบริกรรมพุทโธ พระพุทธเจ้า ควรที่จะอยู่ส่วนบน ไม่ให้อยู่ส่วนล่าง ให้เข้าใจว่าอย่างนี้ นี่คือการบริกรรมอยู่กับจิต ทีนี้เราน้อมอยู่กับคำบริกรรม เคารพในพระพุทธเจ้า เราก็ต้องเอาไว้ที่สูง เอาไว้ที่หน้าอกของเราอะดีที่สุด เอาพระพุทธเจ้าไว้หน้าอก รักษาหัวใจเรา นี่คือการฝึกจิตให้ถูกทางกับการฝึกสมาธิ เมื่อเราฝึกไม่หยุด การฝึกไม่ใช่ว่าเราจะทำแค่ เราจะเดินจงกรมแต่สิบรอบยี่สิบรอบ การเดินจงกรม บางคนยังไม่เข้าใจ เหมือนกับการตั้งวงกลม ขีดวงกลมไว้ให้เดินเป็นวงกลม บางคนเขาก็เข้าใจว่าอย่างนี้ จริงๆแล้ว เดินจงกรม มันคือการหมุนเวียนอยู่ที่ลมหายใจเข้า ลมหายใจออก ส่วนการเดินนี่ ตั้งไหล่ตรง เวลาเราเดินนี้ ให้หันหน้าไปทางทิศตะวันออก เดินไปถึงจุดทิศตะวันออก เรากำหนดจุดเอาไว้ตรงนั้น เวลาหมุนตัว หมุนขวา การหมุนตัว เวลาหมุนเราควรที่จะนิ่งเสียก่อน ท้ายของเรา นี้ย้ำตัวเอาไว้ซะก่อน แล้วค่อยก้าวเท้าขวาเป็นก้าวแรกทุกครั้งไป นี่คือการเดินจงกรม การเดินนั่นนะต้องยาวพอสมควร สองเก้าถึงสามสิบเก้าหรือสี่สิบเก้า ถ้าน้อยไปอาจจะเวียนศีรษะได้เมื่อเดินมากๆ เพราะฉะนั้นเราจะเดินต้องเดินจงกรมนั้นยาวพอสมควร เหมือนกับเดินปกติ ไม่ต้องช้าหรือไม่ต้องเร็วเกินไป เดินพอดีพอดี ไม่ต้องดิ้นไปไหน ยกเท้าก็ยกธรรมดา ก้าวสั้นก้าวยาวตามสภาพของร่างกายตัวเอง ตามปกติ ตัวของเรานะไม่ต้องไปวัดเอาตัวของคนอื่น เตรียมสติ เตรียมสมาธิ ที่จะกำหนดบริกรรมคำว่าพุทโธ การที่เราบริกรรมคำภาวนาพุทโธ บริกรรมไปทำไม พุทโธ แปลว่าผู้ตื่น ผู้เบิกบาน ผู้รู้ พุทโธนี่ แปลที่สูงสุดอีกอย่างหนึ่งคือ พระพุทธเจ้า เป็นผู้หลุดพ้น หลุดพ้นจากกิเลสทั้งหลาย พ้นจากภพชาติ พ้นจากวัฏสงสาร ไม่มาเวียนว่ายตายเกิดอีกต่อไป เป็นผู้มีเหลือแต่ความบริสุทธิ์อย่างเดียว คำว่าบริสุทธิ์คือที่ใจ ใจบริสุทธิ์ ส่วนกายนั้น ถ้าใจมันบริสุทธิ์ กายมันก็บริสุทธิ์